ไปไหมน่ะ แล้วไหนอ่ะ
แค่กันนะห่อเนาะ ปีนภูก็เก่งดำนาก็เป็น
เป็นช่วยอาจากะ
เออ ขันนาไล่นี่ค่อยบ่เฮ็ดนำเลยนี่นะขันค่อยได้เป็นลูกเคยบ่เฮ็ดนำเลยคายหมด <laughs> เนี่ยลองเบิ่งลองเบิ่งสิไปอยู่บ่ โอ้ไปอยู่เด้นี่นี่ เด้เด้ เด้ตอน
เก็บไปไว้ ตาไว้
โคซีนหมู
นี่เอาน้อยนี่หนึ่งนี่
อยู่เคอเวทมาก็กินของเวทแบบนี้แหละ
คุมบำเนมจับไอ้น้อยไปไปดิ
แล้วไหนอ่ะ โอ้ เลยเลย <laughs> น้ำมันลายบักเขาห้ามไม่ได้บ่บักเขาห้ามอยู่บ่ เออเออโยมเลย เอาจากเศษเลยของระเบิด หมายไปดึงดึงมัน บ่มใหญ่ๆนะเด้ ดึงดึงเขาได้ละไม้มาต่อกันให้เป็นเธอ
ธรรมดาเนาะเป็นเหือเล็ก คือเหือเล็กเนาะโยม
โยม เออนี่มีคือเหือไม้นะ ขี่อยู่น้ำน้อยเขาได้เยอะน้ำน้อยทำนี้น้ำเติมมีก็ขี่ ถ้ามันจมแล้วก็เรียบร้อยเลยมันไม่ได้ผูก
อ๋อ
เขาบอก ของโต
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
นี่จะเป็นเบอร์
ห้องผู้ได้วะห้องเจ้าของเขาวะห้องเราบ่
แม่ท้องเรา
โอเค โอ้ว้าวน้ำ สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ก็เฮาข้ามบักข้ามเหือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มื้อนี้ก็บ่ได้เข้า ป่าทุกคนเพราะว่าเราจะหาคนไปเบิ่งในการดำนาไปดำเบ้าให้ทุกคนไปหาดำนาซอยเข้า ลองเบิ่งนะครั้งแรกคือกันนะ เฮาบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะคนเฮาไปเบิ่งนำกันเลยว่า เฮาจะดำรอดหรือบ่รอดนะดำนานะครั้งแรกอยู่บ้านอยู่เมืองเขาก็บ่หรอกบ่ลำได้ดำหรอก <laughs> ไปหาดำนาเบาไผคนมื้อนี้ เด้บรรยากาศ จะได้เบาไผยังไกลบ่ทางไปนานี่
เออแล้ว
จะได้
ฉันไปถูเนาะ สบายดี
<laughs> มื้อนี้
อยู่ดีมีแฮง วันนี้พาเบาซีไวเปลี่ยนบรรยากาศไปดำนา
เปลี่ยนบรรยากาศไปหาดำนาลองเบิ่ง
ไปดำนาซอยเมเทา
ลองเบิ่งนะอีหานบ่
ปะ
<laughs> ไปไปลุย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  let's go
ถ้าว่าดำนาได้แหละนาเป็ดดำนาใบแล้ว
เออยกโป๊ะหาน
ผ่าน
เป็นตาสิได้เมียอยู่ห้วยซ่านอยู่บ่ <laughs>
ดังเย็นแล้ว
โอ้สดกวายหลายขนาดเบาไผ
เอาแม่มาหาเมีย
<laughs>
ช่วงนี้กล้วยราคางามเลย
ราคาเท่าใดก็5,000บ่แม่นวะ
8,000
โอ้ขนาด
โลละ 8,000
ค่อยเว้ายังตกต่ำอยู่ได้นี่8,000พุ่นได้คน ผู้ใดมี สดกวายหลายๆสิแฮะ
เอาบอก เจ้าการเลิกเอาเพลอได้ดินละลายชนกล้วยอะไรชนมันละลายละไปจีบเอาแล้ว
<laughs> ไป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  เอาให้แนะนำว่าผู้มีสดกวายหลายดีได้โล8,000เห็นว่า ฮอด หน้าเข้าบ้านเบาให้แล้วว่าแต่บ่ธรรมดาโฮงนาเขา กว้างขนาดทุกคนโหนๆ เบิ่งจุดกับสุดสายหูสายตาได้ กว้างอีหลี บ่ธรรมดาคนผู้ใดได้เป็นลูกเขยบ้านนี้คือว่าเกียมตัวโลดนะ เกียมตัวรถค่ายหน้าไม่เฮารถ <laughs>
เวลามัน มีปอกมัน
ฮอดเที่ยงแล้ววันนี้ฮอดเที่ยงเบาผู้ให้ เกียมละ จะได้กิน เฮามานำลังหมู่ได้ดิ
ใจจนจ้ะเนาะ ใจจนจะได้
เมื่อคืนบ่ได้หลับ มาฮอดทอกฮอดเที่ยงดีๆแล้วคนอ้ายเฮาก็มาฮอดคือกันแต่มาฮอดซะ <laughs> มาฮอดซะดีกว่ามาคนเฮาจะไปซอยเขาดำนาลองเบิ่งฝีมือของเฮาว่ามันสิพัฒนาบ่ในการดำนานะสิไวส่ำใดนะ ไปลองเบิ่ง โดนๆเทื่อได้ทุกคน เดือนละทีปีละครั้งเท่านั้นได้ดำนานี่ต้องลอง ไปไปไปมานำลังหมูนะ <laughs> บ่ไป นำลังหมูได้เหรอนะ <laughs>
ไอ้ก็มีหมาได้
มาซาดิโกมา โอ้นี่ ไปไปไปพี่ว่ายางลงพี่
โอ้โหนี่แบบ
ฮะ
ให้
ดำไห้นี่วะ แล้วเราบ่ทางนั้นน่ะ <laughs> เศร้าให้ว่าให้นี่เบาให้กับเฮาสิได้ดำสองคนเห็นว่า นี่นี่นี่ธรรมดาล็อกก็กวางอยู่เด้ เฮามาดำนาเป็นครั้งแรกเฮาก็ต้องเบิ่ง ทักษะเบาให้ดำเฮาเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเฮาก็ ดำบ่ค่อยเป็นนะดำนานะ
ผ่านอยู่วะมึงเด้อ
ผ่านอยู่บ่ <laughs> โอ้เป็นตาสิดำรอดอยู่บ่เฮา นี่นี่นี่โอ้เด็กน้อยๆดำเป็นได้นี่โอ้ธรรมดาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นหมดได้ทุกคน เด็กน้อยก็ได้ กะ จะดำนาอยู่บ่
ลงหนาลูก
ดำนาอยู่บ่เจ้านะ เด้ จำหอยล่างมันในตา
ดำแข่งกันกับก้าวไว้กันอะ
ถ้าว่ามีแพ้กาว
อีลี่
ดำเอาพี่เนยดำห้า
โอ้ดำไว
ปุ่นกล้าก็เป็นเช่ยกากะ
เออเป็นได้
ดำไวเสื้ออยู่
สองมือเก่งได้ดำ
กะ ไอ้ดำออมไปบ่ ดำออมไปบ่ ดำออมกายบ่
จำว่าไหวค่อยเลยใช่ไหม
อ่ะแกกันไปไว้ ช่วยกันไหม ช่วยช่วยช่วยดำไปพวก
ตามไหม
บอกแล้วนะว่าฝีมือค่อยนี่เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนะดำหน้าก็เป็นเสียแตนบ่ทันได้ไว้เหรอ <laughs> หน้าก็ดำเป็นเด้อนอกกาเนาะ แค่กันนะฮ้อเนาะ เป็นผู้ก็เก่งดำหน้าก็เป็น
เป็นช่วยอาจากะ
โทษก็เป็ดกระเทินก็เป็ด
เออ
ไปยาวเอา
ขันนาลายนี่ค่อยบ่เฮ็ดนำเลยนี่นะขันค่อยได้เป็นลูกเคยบ่เฮ็ดนำเลยค่ายหมด <laughs> บ่ก็อยากเลยค่ายหมดเลยนะ เนี่ย เนี่ย จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกคน คิดเขาจะเริ่มเป็นแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นแล้วเนี่ย เด้เด้ เด้ตอนนี้กามาดำนาได้เนี่ย โอ้ นวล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  คนน้อยดำนา จะได้ใส่เกิบได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ไปกลับเพียง เรียบร้อยหายสุดท้ายแล้วสาวไทย
อย่างนี้ได้
อย่างนี้ให้หนึ่ง
อย่างนี้บอกอีกตามให้ แล้ววันนี้นะแล้ววันนี้นะ
แล้ววันนี้นะแล้วสิได้กินข้าวอยู่บ่แล้ววันนี้ <laughs> กด ขาดไทยนี่เรียบร้อยแล้วก็ดำแล้วก็ถือว่าแล้วหน้าบอลนี่นะแต่อย่างอีกบอลหนึ่งนะ นี่ จังได้เบาผู้ให้
ช่วยกันแม่
ลงรุ่นหมูขึ้นก่อนโมได้นี่นะ <laughs> หาจีกวยกินทุกคน โอ้เสียบเลย
เด้แล้วแหละยังไม่ขาดเขาขาดประทัด
โอ้เขาขาดบานผู้ดำเนาะ
ขาดดำไหวดิ
คนดำลายเดียวคนจีกวย ตัวสุดจีกวยเฮากวย
เขาก้อย
ตาน่าแสบได้ เฮาก็หากันลงรุ่นโมก็ขึ้นก่อนโมมาหาจีกวยกินทุกคนเสียวๆหอนะ
ลองล้างมือกันหมด
<laughs> เก่งอีหลีเหรอ
เพราะฉะนั้นเลย
จังได้ก้าวี
สบายด แม่ก็เป็นครึ่ง
ติดเครื่อง เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วอีเศร้าแล้วตี้มึงส่งนี้หน้ายังบ่แล้วเขาก็นี่
ลงไม่ไป
ลงอีกอยู่ได้เหรอ
ลงอีกแล้วนะนั่นย่าง
นี่
มือ
นี่ช่องเฮ้ย เดี๋ยวซีกันเด้อ
จีกวย ซีมก่อน
มาได้กินกันเด้อ
จีกวยจีกวย ฮ้อน <laughs> โดนแสบได้ฮ้อน
แซ่บบ้าปะ
รสชาติฮ้อนๆ
อ๋อเป็นเหลือการคอนเทนต์เหลือการ
จีกล้วยจีกล้วย จีกล้วย
มาทุกคนบรรยากาศของการอยู่ไฮ่อยู่นาก็ประมาณนี้แล้ว ขึ้นจากหน้าแล้วเราก็มาหากินจอบกินแจ๊บกินไปนะกินสับสาเข้าคาดหน้าแล้ว นี่จีกไว้โอ้ เธอนี่ ตาหน้าแซ่บได้คนแรกเลย โอ้ฮ้อนๆเลยสดๆฮ้อนๆ สดๆร้อนๆเลย ปวด ว้าร้อนอีหลี
ฟังตัดป่าได้ <laughs>
หอมเลยหอมมากีละหอมๆหวานๆก็แซ่บแซ่บคน เขาว่ากินฮ้อนนี่ให้ย่ำไม่ไหว <laughs> เคล็ดลับในการกินของฮ้อนนะ
อืม
<laughs>
อาบน้ำแล้ว
ครับ กินในข้าวต้นดีอ่ะจี จี
ดำนาแล้วเป็นทีเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาเล่นคลองเล่นก่อนสำสาเข้าคันหน้าแล้วคนนี่ เหือได้นี่เหือเหลว นี่ลองเบิ่งลองเบิ่งสิไปอยู่บ่ โอ้ ไปอยู่เด้นี่นี่นี่ นี่ ของเล่นเด็กน้อยทุกคน
ไปแล้ว
ลองเบิ่ง
ได้แล้ว
มาผู้ใดไปไกลกับการลองเด้อแข่งกันเด้อ
เอามา
มามามา
พูดจะนี่กับมาดิวัน
นี่ก็ว่าเจี๊ยบเอาอีกคำอะไรนี่ก่อน จะคาดแบบหนอ มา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 
มา
เอาหออย่างอีกจักไห้เนี่ย อย่างคนอีกสามไห้ ดำไห้นี่แล้วก็จะได้ไปหากินข้าวกินน้ำนะ คันค่อยบ่หมายบ่แล้วซ้ำไห้นี่นะเพราะว่าคนอื่นแล้วก่อน เฮาดำซากูหมู่เฮาแล้วรุ่นหมู่ คันค่อยบ่มาบ่แล้ว <laughs> จะเป็นแล้วเฮาดำซากูหมู่คนเขาจนกิน เขาจนอีขึ้นไปกินข้าวหมดแล้วนะแสดงว่าเฮานี่เป็นคนสุดท้ายนะ คันเฮาบ่มาบ่แล้วแม่นบ่ <laughs> โอ้สาวให้ได้ตังหานอีหลีแล้ว ไปป่ากันซีมือเห็น มาบ้านมาหน้ากันยังซีมือเห็นอีกอยู่ บ่เหลืออีหลี
แซ่บ
เออ
กาไม่แอบกาอยู่เทงมาลูก กาเป็นคนหูบ่ กา แม่
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โคตีนหมูเสิร์ฟผัก
โอ้มี
กาดข้าว
เสิร์ฟกาดฮาวแล้วก็เอ็ดข้าวปุ้นบำเนมเคยกินอยี่บ่ข้าวปุ้นบำเนม
ฮะ
ข้าวปุ้นบำเนมเคยกินบ่
บ่แม่นบ่แต่ฟังแต่ซื้อก็ยังงงละ
เป็นแบบสูตรของเวทเด้
จะได้จะหน่อย
เออเออ
จะหน่อยจะหน่อย
เออ
แล้วบุญเนมบุญบำเนม
เอาแล้ว แต่ซื่นค่อยก็สหายเคยได้ยินนี่ล่ะ
ลองกินลองเบิ่ง
กินบำเนมบำแนม จะได้จะเป็น
ตอนนี้แม่เพิ่นกำลัง หาผักซอยผักเกียมเฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ้ยหนาบอก
ข้าวปุ้นหยังเขาเอิ้นนะข้าวปุ้นน้ำแหนม
ขอบคุณบำเนมขอบคุณน้ำแจ่ว
บำแหนม ข้าวปุ้นน้ำแจ่วเออเอิ้นง่ายๆซะมันชื่อง่ายเออ
คุณน้ำแจ่ว
สีมือเห็นว่าธรรมดาเลยสีมือเห็นว่าแซ่บเศร้าให้ก็ยังว่าแซ่บได้สีมือเห็น แต่เฮาก็บ่เคยได้ซีบจักเทื่อดอกครั้งแรกคือกัน
แม่ทูอยู่บ้าน
นี่
มีได้ผู้ห้ามเหอะได้ลูกลอย
แบ่งหน้าที่กันเอ็ดมันจึงแล้วไหว จึงได้กินไหว แซ่บๆแล้วเสิร์ฟผักมัน กินหลายคนเด้อ เอ็ดนั่นเลยก็แซ่บกินหลายคน
ตอนนี้แม่เพิ่นก็ซอยปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกียมเกียมเกียม
เก็บประได้เวทเด้
เฮ็ดแจ่วปลาแดก
มากินกระทั่งพี่พวกเจ้าเอ้ย
ของแซ่บของแซ่บขอบคุณบำเนมเผื่อผู้ไม่เคยกินมากินเด้อ
นี่ชาจิระ
นี่แม่ค้าผู้เอ็ดกะ
แม่ค้าเฮ็ดลองซีมเบิ่งเป็นตามได้อยู่บ่
ลาวซอดเวทนี่นะแม่ค้า ขอบคุณเขากับปลาเลยกินมันนี่4 โลเน้นๆหุ่นโถ้ยเผื่อโถ้ยมันคู่โถ้ยอยู่ปะ มือนี้ไล่คนนะคะมือนี้ กินช่องคนต่อถ้วยเอา
เผ็ด เผ็ดได้ลูกเอาโม่เข้าปากมันเลย นี่ล้างเติมเริ่มหมอม โอ้ยซอสเลย
ซ้อนกันพร้อม
ค่อยลองเลยเอาค่อยหน่อยเดี๋ยวค่อยนะ
ฮะ
ซีมเบิ่ง
อ้าวไม่ได้ถ้วยน้อยนะ นี่เอาน้อยนี่หนึ่งนี่
เอาข้างละค่อยนี่ละค่อยนี่ละค่อยนี่เลย
ถ้วยนี้ป่ะ เอาถ้วยนี้ละ
ค่อยลองซีมเบิ่ง
ชิมเบิ้งครั้งแรกเป็นได้เลย
อันนี้ทางนี้ก็ได้โอเค นี่
แม่เอ็ดมือจ้ะ
ตาดาแซ่บลองเบิ่ง ครั้งแรกนะ
ขอบคุณบำเนม
เอามือ
ขอบคุณบำเนียน
อยู่เคอเวทมาก็กินของเวทแบบนี้แหละ
ขอบคุณบำเนมจับไอ้น้อยไปไปดีแม่เอ็ดมือจ้ะ
เป็นอะไรเลยเด้
คล้ายๆคือกับตำส้มข้าวปุ้นนะ
แม่คล้ายๆคือกันเนาะคล้ายๆคือกับตำข้าวปุ้นเนาะ
ตำข้าวปุ้น
อันนี้ซัวข้าวปุ้นน่ะ
ซัวข้าวปุ้น
บ่ซัวข้าวปุ้นซะ แม่นตำซัวเอา
คือเลย
ไม่เคยกินเลยกินเลย
รสชาติเดียวกันเป๊ะ
กินอันนี้เฮาหมดหน้าโถ้ยเจ้านั่นก็เครื่องท้องเลยนะ
อยู่ได้แล้ว
สิไหวจมยาเข้าตะกี้อยู่สิไหว
นาให้นั้นมาแล้วนะ
นาให้นั่นยังกันแล้ว
เฮ้ยแล้ว ส่วน บ่สิไหวว่าเฮอหึ้นก่อนได้เฮอดำแล้วก็ได้จากหึ้น
เอาลุงแซง
ดำมาแล้วบ่ได้
ดำมีแล้วมีเฮอหึ้นได้
ดำมาแล้วบ่ได้ขึ้นได้
สิไหวจนจะให้พุ่นแหละ
อีนี่ก็นี่บ่ได้คนไทยหาข้ามนำ
เอ๊ะเธอมามือเดียวหลับเลย
นี่ก็นี่บ่ได้ไทยหาข้ามนำบ่เป็น เด็กน้อยกินบ่ได้เลยคนมันเห็ด แน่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 กากินบ่ได้
เอาแต่เธอมีแต่ก้าว
เคยกินปะ
ก้าว
อยู่บ้าน
อันนี้
บ่รสชาติคือกับตำข้าวปุ้นนะ
เอาได้
อาหารตอนช่วยของเฮาก็มีหมกปลาคว้าซีนหมูแล้วก็ตำหมกปลา เบาไผ่ ท้ายังหวะลงมือสติ
แซ่บไป บอเชิญนะ
เขาแบบตาม
แซ่บ
โอ้ลมแห้งขนาด
เดินตามกันได้
บรรยากาศ
เธอดิ
ใครจะทำไม่ถูกเนาะ
ขึ้นภู
มีไอ้
ขันขึ้นภูหิดว่างคือเกาลมแห้งเลย
มันก้ม
อ้าว พี่ว่า
เด้ บ่าวน้อยขึ้นนะ
ไป
แซ่บได้
มีใครแจ้วะบอก
ไม่บอก
เงยหน้าเบิ่งตะกล้องน่ะนั่นน่ะกล้อง
โอ้ยผู้ได้กินเนาะวันนี้เนาะ
ไม่ได้จานบ่
กินเป็นแต่แซ่บอีหลี
อันนี้หน้าเขาเดือก็ได้
นะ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 
กินข้าวนี่มะไหน
มากินเนื้อนั่นอิ่มนะ
สัตว์มันลายบ่สัตว์นี่
ไก่บ่หันได้
ไก่
บ่แม่นบ่ไล่ไก่ปลาให้ไล่แต่บ่มีกับอีกอนะ ไก่ปลายามแรง กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนถ้าเขาเรียนเบ็ดทุกคนนอนสิวๆลมพัด นอนกันนะ นอนถ้าเขาเรียนเบ็ดดีๆเราคอยลงเวียกลงงานอีกนะ <laughs>